มันเลยหวาน
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เก็บผักเหมือนเดิม เก็บผักไปกินส้มตำนะคะ จะกินส้มตำมะละกอ เมื่อวานตำถั่ว จริงๆ อยากกินตำถั่วอีกแหละ แต่ว่าอยากลองมะละกอเนาะ เมื่อวานตำถั่วกินให้ดูแล้วติดใจ อันนี้ขอตำมะละกอนะคะ เอ้ย นี่อันนี้ อะไรนะ ผักคอสเนี่ย บ้านเรา เก็บให้ดูทุกวันแล้วผักยายขอเก็บคนเดียวเด้อ เดี๋ยวจะมาเก็บอีกรอบ กินข้าวเสร็จ เย็นๆ จะมาถอนแรดิชไปฝาก FC เอ้ย ไปฝาก FC ข้างบ้าน วันนี้ไปตลาดนัดมือสองกับเขา ถามเขาว่าจะเอาแรดิชอีกไหม เขาบอกว่าเอา ก็เลยได้จะถอน ตอนแรกว่าจะเอาไว้ จะเอาให้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปเล่นกีฬา เขาบอกว่าเอาเย็นนี้ ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้เขาเย็นนี้ ไอ้นี่ยายเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย แดงหมดแล้วนี่ อากาศร้อนหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ ไอ้มะเขือ ดูดิ ยายจะมาถอน โอ้ อันนี้แตก ดูเพื่อนๆ ว้าย มันร้อนมันเลยแตก โอ้ย เดี๋ยวยายมาถอนใหม่ โอ๊ย ไม่เอาแล้วไป ยายจะกินแค่มะละกอ อยากกินมะละกอ มะละกอนะ ผักกินเบื่อแล้ว หักเอาอันนี้ดีกว่า ไปกินส้มตำ จะถอนทิ้งก็เสียดาย เก็บไว้ก็สตรอเบอรี่ไม่สวย ไป ยาตั๊กแตนนิดนึง ไม่เอาเยอะหรอก เอาแค่ อุ๊ย พูดถึงยาตั๊กแตนแล้ว อยากกินอันนั้นด้วย โอ้ย เห็นเยอะอีกเนาะ เนี่ยมันก็สายแล้วเพื่อนๆ คิดถึงไอ้จิ้งหรีดทอด เอาจิ้งหรีดมาทอดกินกับส้มตำเนาะ อุ้ย ดูยอดเพื่อนๆ ดูยอด โอ้ย เห็นไหมว่าจะไม่เอาเยอะ ยิ่งเก็บยิ่งเพลิน โอ้โห ยอดอวบๆ ดูดิ ดูดิ โอ้ย ไปไป จะทอดแคบหมูหรือว่าจะจิ้งหรีดทอดอะ มา นายจะปอกมะละกอก่อนนะคะ เขาบอกว่าปอกแค่พอกินเนาะ เดี๋ยวจะทอดไอ้นั่นด้วย ทอดแคบหมู มา วันนี้จะตำใส่หอยดองนะคะ เออ เสร็จมากินกันนะคะ ไป่ะเพื่อนๆ นี่แค่นี้แหละ กินกัน กินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้เข้าสวน สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา วันนี้กินตำมะละกอนะคะ ตำมะละกอ โอ้โห แคบหมูทอดเอง ทอดเองทำเอง ข้าวเหนียวผสมข้าวเจ้า กินเสร็จแล้วเผ็ดๆ ตามด้วยทุเรียนหนึ่งพูนะคะ มา ไม่รีรอใครละ วันนี้ขูดเอา ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ ต้องรีบกิน แคบหมูเนี่ย ไม่ใช่ว่าแคบหมูไม่กรอบเลยเพื่อนๆ ต้องทอดให้ได้นะ ต้องทอดไฟให้ได้ ไฟแรงเกินก็จะไหม้ไม่กรอบ วันนี้ไฟแรงเกิน พออันที่สอง ยายปิดไฟ ปิดไฟในเตา น้ำมันยังเดือดๆ อยู่ เอ้ย ยังร้อนอยู่ เอาแคบหมูไปใส่ ได้พอดีเลย แต่ยังว่าแล้ว อันนี้มันติดมันเยอะ มันเยอะ มันเป็นไง 25 องศาเด้อ อากาศตอนนี้อยู่ที่ 25 องศา สูงสุด 26 พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ตำใส่หอยดอง เริ่มฝ่อแล้ว ปีนี้เชอรี่ไม่ค่อยติดลูกเพื่อนๆไม่ใช่เฉพาะของยายนะ เดินเห็นตามทางตามอะไร ไม่ค่อยติด มันออกดอกแล้วมันหนาว ตอนนี้แทบไม่มีละ วันนี้อยากแต่ส้มตำ ค่อยกินตอนเย็นข้าว กินส้มตำก่อน แคบหมูยายติดมัน อร่อยอร่อย ไม่อยากจะทอด ทอดแล้วไม่เหลือ นั่งกินเล่นๆ ทั้งสองคนน่ะ ไปเพื่อนๆ ไปกินต่อ ไม่ได้กินทุเรียนนะ มันอิ่ม โอ้ยทุเรียนคราวนี้ได้ทุเรียนอร่อยมากหวานหวานเพื่อนๆนะ วันนี้ไม่ได้กินผักเลยเอาไว้กินตอนเย็น หวานมากเลย มันนิ่มเลยอะ มันนิ่มกำลังกิน ถ้ากรอบนอกนุ่มในใช่ไหมว่ายายว่ามันไม่ค่อยหวาน มันยังไม่หวานอะ ทุเรียนมันเริ่มมีเยอะแล้วมั้งมันเลยหวาน แฟนยายที่ยายให้ที่เขามานั่งที่ยายนั่งกินเมื่อวานตรงเนี้ย ยายให้ไปเม็ดหนึ่ง กัดกินไป ก็ยังเหลืออยู่นะ <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวมากิน ก็ยังไม่เห็นกินนะ ดูนะ เพื่อนยายบอก มันจริงๆเนาะ ครึ่งกิโลนะมันมีอยู่พูหนึ่งกับอีกเล็กๆนะหรือไม่ก็พูเดียว ใหญ่ไปเลย เขาบอกว่า ของแพง เอ้ยของอร่อย ทำไมมันหมดไวจัง <laughs> จริงๆนะ ของอร่อยหมดไวมากเลย ครึ่งกิโลก็มีนิดเดียวที่หน่อไม้ฝรั่งยายครึ่งกิโลนะตัดแล้วตัดอีกยังไม่ถึงครึ่งกิโลเลยอ่ะ หน่อไม้ฝรั่ง แต่ทุเรียนเนี่ยทำไมมันหนักจังครึ่งกิโลอะ ครึ่งกิโลได้นิดเดียวเอง มันถึงครึ่งกิโลเปล่า ไม่เคยชั่งดู เนาะ ไม่เคยชั่งดู โอ้ยอิ่มเหมือนกันนะ อร่อย มันหนึบหนึบหวานหวานโอ้ยทุเรียนอะ วันเนี้ยชุดเนี้ย เสียดายเด้อ เราก็ไม่รู้ว่าอร่อยอย่างนี้รู้อร่อยอย่างนี้ใหญ่ซื้อมาสัก5 กล่องเลย5 กล่องหนึ่ง5 กล่อง3,700 <laughs> เอามาแช่แข็งไว้ อร่อย อร่อย มันมันๆ หนึบๆ แกะยาก เมื่อวานแฟนพี่หมื่น แฟนยายน่ะ ก็กินไปโดนอันนี้ครึ่งหนึ่ง ก็บอกไม่อร่อยเลย <laughs> ไปเพื่อนๆ แค่นี้แหละ บายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ